หนึ่ง รวมเป็นเก้าพระคุณ คุณนวโลกุตละธรรมสิบ พระอาทิตย์หก พระจันทร์สิบห้า พระอังคารแปด คุณพระพุธสิบเจ็ด พระรหัสสิบเก้า พระศุกร์ยี่สิบเอ็ด พระเสาร์สิบ พระราหูสิบสองพระโลกบาลทั้งสี่ คุณพระมาตุลีภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี ขอกุศลบารมี ให้มีความสุขสวัสดี คุณศีลทานสัจจะวิริยะ ขันติบารมี คุณธรรมวิหารเมตตา กรุณามุทิตาผ้าประเจียด คุณมังคลทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ พระไตรปิฎก พระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช คุณพระมหากษัตริย์พระเจ้าแผ่นดิน พระธาตุคาถา พระสถูปเจดีย์ พระศรีมหาโพธิ์ คุณพระอุปคุตพระเถรคุณ พระควัมบดีพระตรีนสิงเห ขออาราธนา คุณพระฤาษีนารอด คุณพระฤาษีนาราบัว คุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีกรยโกฏ ทั้งฤาษีทุกทุกองค์ จงมาเป็นอิทธิฤทธิพระคุณ ทั้งพระพุทธเจ้าเก้าแสนจักรวาล ขออย่าได้มีมารมาประจน ขอเดชะกุศล ที่ข้าพเจ้าละสันติ อิอิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปิตวานะเมตตังสะเมตตาภทันตาอวิจิตตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเป คิริสิขระสะเต ตันตลิเก วิมาเน ทีเปลัทเทตะคาเมตรุวนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยะขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวระวัจนังสาธะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปสันตา ธัมม